ยินดีเข้าสู่ I am เบื่อใน episode นี้เนาะข้อยแม่นจะเอาตัวรอดอยู่ในความมืดเป็นเวลา สิบ ชั่วโมง ในตูบตัวนี้ ซึ่งในมื้อนี้เนาะ ข้อยแม่นจะเอาตัวรอดอยู่ในตูบตัวนี้ นอนผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงอยู่ในตูบพวกนี้เนาะ และนี่ก็แม่นคืนทำอิด ในการ มาอยู่พี้เนาะโดยข้อยแม่นมาอยู่ผู้เดียว เพราะว่าข้อยมาเฮ็ดเวียกอยู่พี้ ดังนั้นเนาะข้อยจะมา เอาตัวรอดในการนอนอยู่ตูบนี้ผู้เดียวว่าข้อยจะได้ประสบการณ์หยังแหน่ในการนอน อยู่พี้ คืนหนึ่งที่มืดผู้เดียว ข้อยแม่นได้เบิ่งวิดีโอ Mister Beast My Business และวิดีโอคนต่างประเทศหลายๆคนเนาะ การที่เราออกมาผจญภัยเอาตัวรอดอยู่ในความมืดนั่นคือภารกิจหนึ่งที่เราควรเฮ็ดเนาะดังนั้นเนาะในคลิปวิดีโอนี้เนาะข้อยแม่นจะมาเอาตัวรอดอยู่ในความมืดนี้ และในคืนนี้เนาะข้อยต้องได้สองอย่างในคือเนาะข้อยต้อง ถ่ายว่าอยู่ในพื้นที่นี้ตอนที่มันมืดมันสภาพมันเป็นแบบใดเนาะมันแจ้งมันมืด หรือเราสามารถที่จะเห็นดาวหรือบ่และสองเนาะมันจะมีสิ่งใดที่มันผิดปกติอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งใน episode นี้เนาะข้อยจะมาเก็บกำข้อมูลให้มันได้ได้หลายอย่างหลายอย่างในค่ำคืนที่ สิบ ชั่วโมง อันแสน <sighs> ของการผจญภัยในคืนนี้เนาะ และ อีกอย่างหนึ่งเนาะข้อยอยากบอกทุกคนเลยว่า นี่แม่นพื้นที่ที่อยู่บนภู ซึ่ง ตามที่เรารู้เลยว่าบนภูนี้ คนมันค่อนข้างที่จะมีน้อย มันอาจแทบที่จะ ค่อยจะบ่เห็นเขาเลยเนาะ เพราะว่า อาจจะมีเนาะแต่ว่าเขาจะอยู่ไกลอยู่ฝั่งนั้นฝั่งน้ำอยู่ฝั่งนั้นเนาะเพราะว่าเขามาเฮ็ดเวียกดังนั้นเนาะในการที่ข้อยมาผจญภัยเอาตัวรอด และก็การมาเอาประสบการณ์ในการผจญภัยเอาตัวรอดในค่ำคืนที่แสน dark สิบชั่วโมงนี้ข้อยต้องพบพ้ออีสังเนาะ ซึ่งข้อยได้เห็นวิดีโอของ Mister Beast วิดีโอ My Mate Nate และมันเป็นวิดีโอหนึ่งที่มันน่าสนใจเลยทุกคน เพราะว่าเราบ่เคยที่จะจริงจังกับความมืดว่าความมืดนั้นมันสยอง มันย้านส่ำใดเนาะหรือมันเฮ็ด ให้เราตื่นเต้น อยากจะสัมผัสความมืด อีหลีวะดังนั้นเนาะใน episode นี้เนาะข้อยจะมาเอา ทริปในการผจญภัยของค่ำคืน สิบชั่วโมงในมื้อนี้เนาะ ซึ่ง คืนนี้ทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เนาะ ท้องฟ้าแม่นกำลังจะมืด และก็ข้อยแม่นจะมารีวิวอุปกรณ์ในข้อยที่ข้อยมีเนาะในค่ำคืนมื้อนี้คือ นี่แม่นคืนทำอิฐในการ นอนอยู่ตูบที่นี่ และข้อยก็ต้องได้ประสบการณ์ว่าคืนทำอิฐแน่นอนอยู่แล้วคืนทำอิฐนั้น มันจะเป็นคืน ที่ น่าตื่นเต้น ซึ่งเนาะสิ่งที่ข้อยมาอยู่พี่เนาะก็คือข้อยแม่นมาเฮ็ดเวียกในช่วงกลางเว็น คืนนี้แม่นมื้อทำอิฐเนาะดังนั้นเนาะนี่ก็เป็นคืนทำอิฐและข้อยก็คิดว่าเฮ้ย นี่คือ episode ที่เหมาะสมในการผจญภัยเอาตลอดเลยทุกคน และอุปกรณ์ของข้อยมีในมื้อนี้เนาะ สถานที่ที่ข้อยนอนนั่นก็คือ นี่มันตูบสภาพทางนี้มันทางหลังเนาะ และในตอนนี้เนาะข้อยแม่นกำลังต้มน้ำเพื่อที่จะเฮ็ดอาหารคือในมื้อนี้เนาะข้อยแม่นจะลวกหมี่กิน นี่แม่นทางข้างเนาะก็คือมันจะโล่งๆสิมันจะบ่มีผ้าปิดเลยทุกคน แล้วข้อยก็จะนอนอยู่ทางในนี้ ตอนนี้เนาะเวลากำลังจะมืดข้อยมีโคมอีกอันหนึ่ง นี่ นี่แม่นพื้นที่ที่ข้อยจะนอน ซึ่งนี่ บอกเลยว่า บรรยากาศที่ข้อยจะนอนอยู่ตู้อยู่นี่เนาะข้อยจะได้เบิ่งวิวจังซี่ เบิ่งดาวตก ข้อยก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่มักในความดาร์ก การผจญภัยที่ข้อยต้องได้ประสบการณ์ทุกๆอย่างที่ข้อยมาผจญภัยเนาะดังนั้นนี่คือเวลาที่เหมาะสมในการผจญภัยและข้อยต้องได้ประสบการณ์จาก นี่ และก็อยากบอกเลยทุกคนว่าบ่นี้เนาะ ตูบของเขานี่มีเนาะแต่ว่ามันจะอยู่ไกลเนาะเขาอยู่ฝั่งนั้นอาจจะห้ากิโลหรือหกกิโลเนาะข้อยบ่แน่ใจว่ามันอยู่ไกลส่ำใดเนาะบ่ได้แทก แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ข้อยคิดว่า ข้อยคิดว่าทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่ข้อยต้องการ และทางข้างนี้เนาะข้อยบ่รู้ว่าผู้ใดมันมาจุดไฟเนาะ ทางข้างนี้ นั่น ก็บ่รู้ว่ามันผู้ใดมาจุดไฟตอนนี้ก็ยังเสียวๆเลยทุกคน เสียวๆยังไฟไฟก็ต้องเขาจุดเนาะ และในตอนนี้เนาะ ท้องฟ้ากำลังจะมืดแล้วข้อยก็จะเตรียมอาหารการกินให้มันเรียบร้อยให้มัน แล้วก่อนที่จะมืดทุกคนเพราะว่าถ้ามันมืดปุ๊บประเดี๋ยว ข้อยคิดว่าข้อยน่าจะบ่สามารถที่จะเฮ็ดอิหยังได้เลยเนาะเพราะว่ามันยาก ไฟก็อาจจะมีแต่ว่าข้อยต้องใส่ไฟตัวนี้อย่างประหยัดทุกคน แล้วก็ คืนนี้มันแน่นอนทุกคน แต่ก่อนที่จะมาเบิ่งวิดีโอจนจบเนาะฝากทุกคนเนาะช่วยกดติดตามช่อง I am เบื่อให้ฮอด หนึ่งพัน Subscribe อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ช่อง I am เบื่อและก็ คอมเมนต์ว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงทุกคน มาผจญภัยในค่ำคืนที่ดาร์กๆไปพร้อมกันเลยทุกคน ตอนนี้แม่น หกโมงสามสิบห้านาทีทุกคน ก็คือเนาะตอนนี้มันโคตรมืดเลยทุกคนและข้อยแม่นกำลังจะกินข้าว โคตรมืด มืดไวขนาด อืม ลืมบอกทุกคน สิ่งหนึ่งที่โคตรอันตรายที่สุด ในการนอนอยู่พี่นั่นคือ นี่ บง อืมโอ้ โห โคตรร้ายเลยทุกคน เฮ้ย นี่คือสิ่งหนึ่งที่อันตรายที่สุดในคืนนี้เรื่องมันขึ้นตะอิด <laughs> โอ้ยอันนี้อันตรายกว่าสิ่งอื่นใด ตอนนี้กำลังหาเพื่อน หาบง โคตรดีเลยมัน โอ้ย บง ก็คือถ้าบงตอนนั้นเนาะ เข้าไปอยู่ในมุ้งอยู่บนนอนค่อยนี่ เรียบร้อยเลยทุกคนค่อยนี่เรียบร้อยเลย โอ้ ผมพูดว่ามันสนิทค่อยตอนใด <laughs> พูดว่าสนิทค่อยตอนใดนะทุกคน เพราะว่า นี่แมนเข้า เข้า นี่แมนเก็ตมี อยู่ไกลๆนั้นทางนั้น อันนี้ค่อยไปปิดไฟส่วนอยู่ฝั่งนั้น นั้น มันจะมีแสง น่าจะเป็นแสงของเทศกาลเนาะบุญเนาะหน่อยหนึ่ง น่าจะเป็นแสงของบุญเทศกาล เอาเรื่องกำลังกินข้าวแล้ว คือว่าค่อยแมนกินข้าวยังทันแล้วทุกคน ก็เจอบงกรแล้วก็ค่อยก็ หาตรวจ กดเบิ่ง สึกความแน่ใจเนาะแล้วค่อยกินข้าวต่อ ก็คิดว่าก่อนที่ค่อยจะนอน ค่อย น่าจะกดหาบงหาเพื่อนอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> กูได้สนิทกับมัน คือค่อยบ่ได้สนิทกับบงเลย มันมาสนิทกับค่อยหยังวะ นี่บง โอ้ย เพื่อนเลย พอซะมื้อนี้อย่าเข้าใกล้ข้อยเด็ดขาดบ่ว่ามื้อใดก็ตามเนาะห้ามเข้าใกล้ข้อยเด็ดขาด ตอนนี้คือนอนบ่หลับทุกคน สวัสดีตอนเช้าทุกคน นี่แม่นพระอาทิตย์กำลังขึ้น ทางนั้นทุกคนทางนั้นเราจะเห็นว่าหมอก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้วย มันอยู่ใกล้สายน้ำก็เลยจะมีอายน้ำขึ้นมา แต่บอกเลยว่าคืนนี้โคตรเย็นเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนหลังจากที่ข้อยเก็บบนนอนเนาะข้อยเห็นเฮ้ยทุกคนสังเกตเบิ่งคนมันเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยคืนนี้เฮ้ยคนคนมันไปไสเฮ้ย <laughs> โอ้